สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆที่รักค่ะ วันนี้นะครูมีเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องเล่านะคะจากประสบการณ์ของครูเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ที่ครูเล่าให้ฟังว่าลูกค้าครู เป็นเศรษฐีนะคะเป็นเศรษฐีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตีกอล์ฟแล้วก็ออกกำลังกายตลอดนะคะแต่วันใดวันหนึ่งที่ท่านทำงานหนักวันหนึ่งทราบไหมคะคนที่เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีรายได้เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยครูจะบอกว่ายังไงยังไงเขาก็ต้องพึ่งหมอ NuadThai ขอให้มั่นใจในสิ่งที่เราทำความดีและครูจะบอกว่าสิ่งที่เอื้ออำนวยให้ครูประสบความสำเร็จในการนวดลูกค้าแล้วดีขึ้นนั่นก็คือครูมีอินฟราเรดซาวน่าครูให้ลูกค้านั่งอยู่ในอินฟราเรดซาวน่าถ้าอาการหนักๆครูให้15นาทีถ้าอาการธรรมดาก็ประมาณ10นาทีครูจะบอกว่าสิ่งนี้จะช่วยให้เรา1ผ่อนแรงในการนวด2ช่วยให้ลูกค้ารู้สึกดีขึ้นเพราะถ้าลูกค้า relax เนี่ยลูกค้าคนไหนก็กลับมาแล้วกลับมาอีกนะคะอันนี้ key ข้อที่1และ key ข้อที่2ที่ครูจะบอกพวกเรานะคะมาแชร์กับพวกเราไปเชิญเพื่อนเรามาได้เลยครูมีเวลา10นาทีดังนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องของ ทำไมเราต้องรอให้เราเจ็บก่อนถึงค่อยมานวดนี่ค่ะลูกค้าแบบนี้เราต้องให้เขาช่วยเขียนคอมเมนต์หรือว่าช่วยเขียนใน Google หรือช่วยบอกคนอื่นด้วยว่าถึงแม้เราจะออกกำลังกายไปตีกอล์ฟหรือว่าไปสปอร์ตทุกๆสัปดาห์หรือว่าไปเล่นโยคะก็ตามแต่สิ่งหนึ่งค่ะลูกค้าต้องการ relax เหมือนกล้ามเนื้อเราเราเป็นหมอนวดเรานวดอยู่ตลอดเวลาเรานวดอยู่ตลอดเวลากล้ามเนื้อแขนตรงนี้เราก็ตึงใช่ไหมคะในเมื่อกล้ามเนื้อแขนเราตึงดังนั้นตอนเย็นเราทำอะไรได้บ้างหนึ่งละเราจับมือแล้วเราก็นวดเองอย่างเงี้ยนะคะนะใช้มือหนึ่งโยนอย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะพี่นุ่มนะจะบอกว่าสิ่งนี้เราหมอ NuadThai ก็เช่นกันเพราะการที่ฟัดเสียนหรือผังผืดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียว ไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวร่างกายของเราเซลล์ทุกเซลล์เปลี่ยนแปลงไปตามอัตราเมตาบอลิซึมทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ ดังนั้นครูจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือความสม่ำเสมอในการทำงานและไม่หนักจนเกินไปวันวันหนึ่งคุณควรดูกำลังคุณด้วย ดังนั้นสิ่งที่ครูแนะนำพวกเราไปเนี่ยเป็นประสบการณ์โดยตรงของครูทั้งหมดเลยนะคะและสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือความสะอาดณตอนนี้สิ่งที่จะช่วยให้เราสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าว่าทำอย่างไรลูกค้าถึงจะมานวดที่ร้านเรา มากขึ้นและบ่อยขึ้นคือเราต้องมีผลลัพธ์ค่ะพี่น้องทราบไหมคะว่าการที่เรามีผลลัพธ์อย่างเช่นผลลัพธ์อย่างเช่นทุกคนจะต้องมองเห็นได้และจับต้องได้และเป็นนามธรรม เรื่องนี้ยาก ถ้าเราไปพูดให้กับลูกค้าที่เขาไม่รู้จัก NuadThai เลยอะเราพูดลำบากมาก อย่างเช่นน้องบางท่านที่อยู่ตามเขตต่างๆ อยู่ต่างประเทศ อย่างเช่นสเปน หรือว่าอยู่ประเทศอื่นๆ ถ้าเขาไม่รู้จัก NuadThai ดี ในบางที่เขาไม่รู้จัก NuadThai เลย แต่เขารู้จัก NuadThai อีกแบบหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ครูจะแนะนำให้พวกเราอะพยายามทดลองสาธิต ไม่ต้องกลัวเสียแรงหรอกค่ะ คุณลงทุนวันนี้ 2 หรือ 3 นาที ให้ลูกค้าเห็นถึงความแตกต่าง สิ่งนี้จะทำให้คุณได้ลูกค้ากลับมาค่ะ อย่าอยู่นิ่งๆ หรืออยู่เฉยๆ ในร้านสปาของคุณนั่งหายใจทิ้งไม่เกิดประโยชน์ค่ะ นั่งหายใจทิ้งไม่เกิดประโยชน์ ดังนั้นครูจะบอกว่าเหมือนที่โค้ชแบงค์บอกเราว่า การที่เราไม่เสพข่าวลบเนี่ยจำได้ไหมคะ การที่เราจะเจริญเติบโตเร็วพัฒนาได้เร็วตอนนี้แหละ หลายๆคนก็ไปตามเสพข่าวต่างๆ ดังนั้นเราเองเนี่ยใครที่ฟังคลิปครูตั้งใจไว้เลย อย่าเสพข่าวลบ เพราะการที่คุณเสพข่าวลบ มันจะพานไปถึงจิตใจคุณ โลกอะยังไม่มาถึงร่างกายเราเลย แต่ใจเราดาวแล้วอะค่ะ ใจเราดาวแล้ว ดังนั้นพี่น้องที่รักคะ จงรักษาใจของเราให้อยู่ในแดนบวก จงรักษาใจของเราให้อยู่ในกลุ่มคนที่มี mindset บวกๆ แล้วคุณถามกันว่าเราจะพัฒนาอะไรยังไง ให้มีความจริงใจต่อกัน แล้วก็ช่วยเหลือกัน เพื่อนออกมาไลฟ์เพื่อนออกมาโชว์ร้านสปาของเพื่อน ก็แชร์ไปให้เพื่อนด้วย แล้วเวลาเราทำเราพูดถึงเรื่องของร้านสปาของเราก็แชร์ให้กับเพื่อนด้วย เพราะสิ่งนี้เขาเรียกว่าใช้พลังทวีของเพื่อนๆช่วยเหลือ เหมือนดังเช่น มาดามจัน มาดามจันเนี่ยเธอเป็นคนหนึ่งเป็นหมอนวดท่านหนึ่งที่อยู่ประเทศเยอรมัน และเธอก็ทำนวดตามบ้าน และเธอก็มีความสุขที่เธอได้เห็นไลฟ์ของครู และเธอก็นำเรื่องของทักษะการปิดการขาย ทักษะการสร้างตัวตนไปปรับใช้ ดังนั้นทุกคนทุกท่านมีความสามารถอยู่แล้ว คุณมีความสวยโดดเด่นในรูปแบบของคุณแต่เพียงแต่ว่าคุณต้องก้าวข้ามความกลัวอันนั้น ถ้าคุณไม่กล้าตอนนี้ ถ้ามันไม่ดีก็ลบสิคะนะ ถ้ามันไม่ดีก็ลบค่ะ ดังนั้นครูจะบอกว่า ถ้าใครไม่มีอะไรทำ ถ้าใครอยากพัฒนาตัวเร็วๆ 1. อยู่ในแดนบวกคิดบวก ปิดการขายให้ได้ 100% อะไรที่มันเป็นรายจ่ายที่เราจะต้องหักออก อย่างเช่น เรื่องบางเรื่องการจ้างพนักงานเช่นกัน ให้เจ้าของร้านทำเองอย่างเงี้ยค่ะ พนักงานเขาก็เข้าใจ เพราะร้านจะอยู่ได้ก็ต้องเจ้าของร้านอยู่ได้ดังนั้นเศรษฐกิจอย่างนี้เราต้องบอกกัน แล้วก็เจ้าของร้านควรจะมีการพัฒนาที่มากกว่าพนักงาน เพราะอะไรทราบไหมคะ เวลาเจ้าของร้านทำแล้วก็พูดเนี่ยสร้างความเชื่อถือได้มากทีเดียว แต่พนักงานก็ทำได้ค่ะ โดยเฉพาะพนักงานมือโปร ดังนั้นถ้าใครอยากรู้จริงๆครูโรสมีคอร์สออนไลน์ 2 ชนิด คอร์สออนไลน์ The One ครูสอนเรื่องของการปิดการขายเรื่องของ mindset มาดามจันก็เรียนคอร์ส The One ดังนั้นอย่าใช้เวลาว่างได้เปล่าประโยชน์ใช้เวลาว่างในการเรียนออนไลน์แล้วพัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน หลายๆท่านประสบความสำเร็จพี่นันหรือว่าน้องสบายแพรทุกคนเขาเรียนแค่คอร์สออนไลน์นะคะทุกคนเด็กที่รายได้1ชั่วโมง10 ออโรก็เปลี่ยนมาเป็นรายได้1ชั่วโมง60 ออโรแล้วอะดังนั้นพี่น้องที่รักคะ มันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยมันอยู่ที่ mindset ดังนั้นถ้าใครอะอยากเจริญเร็วๆพัฒนาตามถ้ายังไม่มีเงินเรียนดู Facebook ครูบ่อยๆดู YouTube ครูบ่อยๆแต่ถ้าใครมีเงินเรียนมาเรียนเถอะค่ะเรียนออนไลน์เพราะว่าอย่างที่หนึ่งล่ะคุณเรียนได้ตลอดเวลายิ่งถ้าคุณความจำไม่ดีดูรีวิวแล้วรีวิวอีกดูเป็น10รอบนะเรื่องที่สอง เรื่องนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาคนที่มีเงินไม่มากแต่ถ้าใครเป็นเจ้าของร้านครูอยากแนะนำคอร์ส The Master Thai Spa Business เพราะคอร์สนี้นะทุกคนประสบความสำเร็จมากเลยเพราะเขาสามารถปิดการขายเพราะเขาสามารถสร้างทักษะการนวดนวดอย่างไรให้ลูกค้าเห็นผลนวดลูกค้า30นาทีดียังไงนวด30นาทีอะไรเป็นจุดเด่นคือเราจะเอาแต่หัวกะทิสิ่งที่นำไปใช้และก็เรื่องของการสร้างตัวตนเรื่องของการปิดการขายครูจะบอกนะคะแม้ว่าคุณจะเรียนดีหรือหลักสูตรดีเยี่ยมแค่ไหนถ้าคุณไม่มีความรู้เรื่องของการปิดการขายคุณพลาดค่ะ อย่างเช่นลูกค้ามา10คนอ่ะอยู่กับเราแค่4อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ใครที่ได้เรียนการปิดการขายนักเรียนของครูเนี่ยสามารถปิดการขายได้ 100% ก็ทำให้เขามีรายได้เพิ่ม ดังนั้นพี่น้องที่รักคะ ครูโรสคนนี้ ดูการกระทำของครูดูความมุ่งหวังดูความมุ่งหมายดูจิตใจ ดังนั้นตอนนี้ถ้าใครสนใจนะติดต่อ inbox หาครูได้เลยเพราะว่าอะไรหนึ่งละถ้าเรามีความรู้มากขึ้นเราจะรู้เทคนิคต่างๆมากยิ่งขึ้นแล้วใครที่ทักครูแล้วครูไม่ตอบเนี่ยแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนครูนะแล้วก็คุณไม่มี อาจจะมีบางอย่างผิดปกติซึ่งพยายามติดต่อครูทางอีเมลก็ได้ดังนั้นมีหลายท่านเหมือนกันที่ขึ้นเป็นผู้ใช้ Facebook แต่ครูไม่รู้ว่าเป็นใครครูตอบไม่ได้ค่ะดังนั้นขอความกรุณาติดต่อครูในอีเมลได้นะคะและก็สิ่งที่สำคัญ พี่น้องที่รักคะ ครูจะบอกว่าการที่เราจะลงทุนให้กับตัวเราเองเนี่ยเป็นการ investment คือการเอาเงินไปต่อเงินถ้าเราลงทุนให้ความรู้เหมือนที่ครูไปเรียนนะคะครูเอาเงินไปลงทุนแต่ครูได้เยอะกว่านั้นเป็นทวีทวีคูณและความรู้จะทำให้เรา มีวิธีการมีแนวทางที่ย่นระยะเวลาไม่ต้องใช้เวลา13 ปีเหมือนครูอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะคีย์มันอยู่ตรงนี้จะมีใครบอกความลับจะบอกความสำเร็จไม่ต้องมากลัวว่าเป็นคู่แข่งใครเราต้องแข่งขันกับตัวเราเองเราต้องเรียนรู้ทุกๆวันเพื่อที่จะให้ความรู้นั้นครูจะบอกว่าที่ทุกคนไม่ผ่านที่ทุกคนก้าวไม่ได้เพราะคุณไม่รู้ต่างหากเพราะว่าการปิดการขายเนี่ยครูจะบอกนะคะในคอร์สที่ครูเรียนทั้งทนายความทั้งคุณหมอทุกคนเขามาเรียนหมดเลยค่ะทุกอาชีพดังนั้นทุกอาชีพจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องของการปิดการขายค่ะแป๊บหนึ่งนะคะโพสต์มาค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ Hello, this is my post. Good. Yeah. Oh, danke schön.
Bitte schön.
Ja, gut.
Vielen Dank.
Vielen, vielen Dank. Tschüss. Ja. น่ารักจังเลยอ่ะของใครก็ไม่รู้ส่งอาหารมาให้ครูอ่ะน่ารักจังเลยขอบคุณมากนะคะสุปราณีเนี่ยค่ะเลขาส่วนตัวสุปราณีส่งของมาให้ครูทาน <laughs> ไม่เจริญอาหารน้ำหนักหายไป 3-4 โลแล้วค่ะดังนั้นตอนนี้นะคือทำงานเยอะแล้วก็มีความสุขกับการหาความรู้เพิ่มแล้วก็ได้ออกมาแบ่งปันสวัสดีค่ะคุณอำนาจสวัสดีค่ะคุณอะไรนะเนี่ยเดี๋ยวนะคะ ครูจะบอกนะคะตอนนี้เราพี่น้องที่รักคะพัฒนาตัวเองให้มากที่สุดคุณจันเพนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะฝนน้อยนะดังนั้นครูจะบอกว่าการพัฒนาเรื่องของความรู้การพัฒนาเรื่องของการเรียนรู้โดยการเรียนรัดเนี่ยคือการไปเรียนออนไลน์ค่ะคุณไม่สามารถไปหาอาจารย์ท่านไหนได้ไปเรียนได้เลยค่ะและครูจะบอกคีย์อันนึง ถ้าใครอยากทำเคสคอร์สออนไลน์ถ้าใครที่เป็นครูบาอาจารย์มีประสบการณ์มากกว่า5 ปีหรือ3 ปีแล้วคุณมีความรู้ดี ติดต่อครูได้ครูไม่ห่วงวิชาเพราะครูสนับสนุนให้หมอ NuadThai เนี่ย พัฒนาตัวเองมาเป็นวิทยากรมาเป็นครูสอนดังนั้นถ้าใครเชื่อมั่นในตัวครูติดต่อครูได้เลยนี่คือโอกาสทางหนึ่งที่จะทำให้คุณมีรายได้แบบ Passive Income เพราะเราจะช่วยเป็นแสงสว่างไปบอกกล่าวพี่น้องหมอ NuadThai ทั่วโลกสิ่งนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีงามมีประโยชน์ต่อผู้คนค่ะเราสร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อทำให้ผู้คนเนี่ยมีช่องทางในการทำงานมากยิ่งขึ้นดังนั้นครูจะบอกนะคะคีย์วันนี้อย่าลืมรักตัวเอง กันตัวเองออกจากข่าวลบๆกันตัวเองออกจากสังคมลบๆแล้วคุณมุ่งมั่นเรียนออนไลน์ให้ได้10 รอบชัวร์เลยค่ะมั่นใจเลยค่ะว่าคุณจะพูดได้เหมือนดิฉันว่าคุณจะทำได้เหมือนดิฉันว่าคุณจะสร้างผลงานของคุณได้ครูจะบอกเคล็ดลับนะ คนไหนฝึกบ่อย ฝึกบ่อย ฝึกพูด ฝึกออกมาไลฟ์ ฝึกออกมาสร้างตัวตน คุณจะเก่งค่ะ คุณจะเก่งค่ะ แล้วคุณจะพูดเป็นธรรมชาติมากที่สุด ดังนั้นตัวอย่างก็มีอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งถ้าคุณจะเป็นครูสอนนะ คุณต้องมีผลงานความสำเร็จ นักเรียนของคุณมีความสำเร็จ คุณทำอะไรแล้วสำเร็จ ถ้าคุณสำเร็จแล้ว คนอื่นเขาก็จะศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวคุณมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณยังไม่มีความสำเร็จออกมาก็ไม่มีเคสตัวอย่าง ไม่มีคนประสบความสำเร็จยากค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องฝึกตัวเองก่อน แล้วก็ไปเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จ แล้วจะทำให้คุณเนี่ยก้าวไปได้ไวมาก ดังนั้นครูจะบอกว่าใครที่กำลังเรียนเกี่ยวกับ NuadThai สปาไทย หรือ spa manager หรือแพทย์แผนไทย พี่น้องที่รักคะครูโรสคนนี้ยินดีให้การสนับสนุนครูโรสคนนี้ ยินดีบอกคุณถึงข้อความดีๆ โอเคนะคะ ดังนั้นอย่าลืมปักหมุดไว้ และถ้าใครสนใจติดต่อครูโรสได้ inbox มาหาครูได้ คอร์สออนไลน์รออยู่ค่ะ ด้วยรักและขอบคุณ สวัสดีค่ะ ครูต้องขออนุญาตทำงานแล้วนะคะ